สวัสดีค่ะ ดิฉัน มยุรี วรรณไกรโรจน์ นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ อดีต รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย อายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ ได้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายแบบไทยฤาษีดัดตน จึงมาสร้างฤาษีดัดตนถวายวัดพระผาเงาเก้าตน เพื่อจะให้มวลชนผู้สูงอายุอำเภอเชียงแสน สามารถที่จะฝึกปฏิบัติได้ บรรเทาอาการปวดเมื่อยด้วยตัวเอง ประโยชน์ของฤาษีดัดตนนี้ ที่จริงนี้ฤาษีดัดตนนี่มาจากวัดโพค่ะ วัดโพเนี่ย รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่สาม ท่านได้สร้างเอาไว้ฤาษีดัดตนไว้ที่วัดโพแปดสิบตน เพื่อจะให้มวลชนคนไทยทั้งประเทศในการบรรเทาการปวดเมื่อยด้วยตัวเอง ตัวเองเห็นความความสำคัญของฤาษีดัดตนจึงนำมาเก้าตนค่ะ เอามาสร้างไว้ที่วัดพระธาตุผาเงา แล้วก็มาฝึกปฏิบัติให้กับผู้สูงอายุอำเภอเชียงแสน ประโยชน์ของฤาษีดัดตนนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุมาก เพราะว่าเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ผาดโผน สามารถที่จะออกได้ทุกสถานที่นะคะ ประโยชน์ทั้งทำให้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ เป็นปวดหัวไมเกรนก็สามารถมาเท้าได้ด้วยตัวเอง ปวดไหล่ ปวดแขน ปวดขาได้หมดเลยนะคะ เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุในการที่จะพึ่งตัวเองนะ ไม่ต้องไปพึ่งใคร แล้วก็ที่สำคัญก็สามารถที่ช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบการไหลเวียนโลหิต ระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยทำให้ดีขึ้น ที่สำคัญ คนที่เป็นหอบหืดมีเสมหะ ก็จะมีท่าขับเสมหะออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นฤาษีดัดตนเก้าตนนี้สามารถจะลดอาการปวดเมื่อย โดยไม่ต้องกินยาแก้ปวดแผนปัจจุบันได้เลยนะคะ และที่สำคัญช่วยการฝึกสมาธิในฤาษีดัดตนเนี่ยทำให้ยกระดับจิตใจ ทำให้จิตใจคลายจากความหงุดหงิดขุ่นมัว ทำให้สดชื่น หลั่งสารสุขออกมา ทำให้ผู้ที่ออกกำลังกายแบบไทยฤาษีดัดตนมีความสุขค่ะ ก็ขอเชิญท่าน ชม ครูครูฝึกแกนนำฤาษีดัดตนวัดพระธาตุผาเงาได้ค่ะ เริ่มค่ะไหว้ครู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สมาธิค่ะ
ทำสมาธิ
ออกสมาธิเจ้า พักค่ะพัก
เริ่มท่าที่หนึ่งคือสีอัคตะเตรียมท่าเตรียม ชุดที่หนึ่ง หายใจเข้าไปลึกๆกลั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้ากด หายใจออกช้าๆคลาย ครั้งที่สองหายใจเข้าไปลึกๆกด กั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกช้าๆคลาย ครั้งที่สามหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบ กด นับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ชุดที่สอง ปลายมือซ้ายดันปลายมือขวา เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกดปลายมือซ้ายดันไปมือขวานับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลายหายใจออกช้าๆมาสู่ท่าเตรียม ขวาดันซ้ายเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจ ดันซ้าย ขวาดันซ้าย ขมิบ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจช้าๆคลาย ครั้งที่สามเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจ ขมิบกด ขวาดันซ้าย กั้นลมหายใจ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย พัก ต่อไปฤาษีที่สองฤาษียุทธค่ะเตรียม อ่าเริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกดมือขวาดึงขา กั้นลมหายใจนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สองหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจกด ดึงขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สาม หายใจเข้าไปลึกๆกด ดึงกั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย เปลี่ยน เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกดดึง ขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สองเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกดดึงนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สามหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจ ขมิบกดดึง นับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ชุดที่สอง เตรียม ชุดที่สองเตรียม เอาอุ้งมือ นะคะมามาไว้ตรงที่ ท้ายทอยนะ เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจกดดึงขา ขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สองเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกดดึงขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สามหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจ ขมิบกดดึงนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกคลาย เปลี่ยน เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกดดึง นับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สองเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกดดึง หายใจออกช้าๆคลาย ครั้งที่สามเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกดดึงนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกคลายช้าๆอยู่ท่าพัก อ่าฤาษีฤาษีกามันตะกี่นะคะ อ่าท่าเตรียมฤาษีกามันตะกี่ค่ะ อ่าเริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบไปทางซ้ายเหยียดตรง กั้นลมหายใจ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกช้าๆคลาย มาอยู่ท่าเตรียม เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆขวากั้นลมหายใจ ขมิบ หายใจออกช้าๆดึงมา นับหนึ่งสองสามสี่ห้า ข้างหน้ามั่งนะคะเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกช้าๆคลายมาอยู่ท่าเตรียม บนหัวนะคะเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจ ขมิบ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าพัก วิ่งมาอยู่ท่าเตรียมช้าๆ เริ่มครั้งที่ สองนะคะเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆซ้าย นับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ขวาเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกช้าๆคลายมาอยู่ท่าเตรียม ข้างหน้านะคะเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบ เหยียดตรงนับหนึ่งสองสามสี่ห้ามาอยู่ท่าเตรียม บนบนหัวเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าพักบนหัว กลิ้งอยู่ท่าเตรียม ท่าพักค่ะ ต่อไปฤาษีอังคต ท่าเตรียม เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบ กัดฟันตาเหลือก หายใจออกช้าๆคลายมาอยู่ท่าเตรียม ครั้งที่สองเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจ ขมิบ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สามเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลายมาอยู่ท่าเตรียม อาพัก อ่าเข้าเอามือมาวางตรง ตรงที่ใต้คาง เอาเลยนะเริ่มจุดที่หนึ่งหายใจเข้าไปลึกๆกดนับหนึ่งสองสาม เลื่อนไปอีกหนึ่งนิ้ว เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆนับหนึ่งสองสามจุดที่สาม หายใจเข้าไปลึกๆกดนับหนึ่งสองสาม มาจุดที่สี่เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆนับหนึ่งสองสาม หายใจออกนะคะ มาจุดที่สามเริ่ม หายใจออก กดหายใจเข้าลึกๆกั้นลมหายใจนับหนึ่งสองสามหายใจออกคลายจุดที่สองเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบนับ มาจุดที่หนึ่งนะคะ เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆ นับหนึ่ง สอง สาม หายใจออกคลาย ถูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะพัก ต่อไปฤาษีต่อไปค่ะ ท่าต่อไปเลย เตรียม ท่าฤาษีกามินนะคะ ท่าเตรียมนะคะ เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบ กด ดึง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ครั้งที่สอง เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่ง สอง สาม หายใจออกคลาย เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย เปลี่ยน อ่าเริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกคลาย ครั้งที่สองเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ครั้งที่สาม เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย กลับมา เตรียมท่าเตรียมยิงธนู เอามือกำมือไว้ตรงที่อกห่างจากอก ท่าเตรียม เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ ยิงธนูกั้นลมหายใจขมิบดึง สุดแขน นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกช้าๆคลาย มาอยู่ท่าเตรียม ครั้งที่สองเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบกด ดึง หายใจออกช้าๆคลาย มาอยู่ท่าเตรียม ครั้งที่สามเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆ ดึง สุดเลย กั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกช้าๆ คลายมาอยู่ท่าเตรียมเปลี่ยน เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบ ดึงสุดแขน ตามองไปที่กำมือ หายใจออกช้าๆคลาย ครั้งที่สอง หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจ ขมิบ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย มาอยู่ท่าเตรียม ครั้งที่สาม เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาอยู่ท่าเตรียม พัก อ่า ฤาษีชนกค่ะ อ่า เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบ กด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกช้าๆคลาย ครั้งที่สอง เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบกด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกช้าๆคลาย ครั้งที่สาม เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบ กด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกช้าๆคลาย ชุดที่สอง เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบ กด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกช้าๆคลาย ครั้งที่สอง เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบ กด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ครั้งที่สาม เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆ กั้นลมหายใจขมิบ กด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย อยู่ท่าพัก ค่ะ เตรียมลุก เป็นวิธีที่ถูกต้อง นั่ง นั่งส้นเท้า นั่งชันเข่า ยกเท้าขวาขึ้น ยกเท้าขวาขึ้น
หนึ่ง สอง สาม ยันลุกขึ้นเลย
ท่าต่อไปท่าฤาษี นะคะท่าเตรียม แยกขาพอพอดูพอดี พอพอดีตัวย่อตัวแล้วก็มือวางไว้ตรงที่ ขาหนีบนะคะ เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆนับหนึ่งสองลง หายใจเข้าไปลึกๆขวานับหนึ่งสองลง หายใจเข้าไปลึกๆซ้ายกระดกนับหนึ่งสองลง หายใจเข้าไปลึกๆข้างขวาหนึ่งสองลง ต่อไปท่าฤาษี ท่าเตรียมฤาษีสุขัน ท่าเตรียม เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกด นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกช้าๆคลาย ครั้งที่สองเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สามเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลายเปลี่ยนข้าง เริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบ กด หายใจออกช้าๆคลาย เริ่มสูดหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สามเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกด หายใจออกช้าๆคลาย ต่อไปท่าฤาษีไข่ ท่าเตรียม ท่าเตรียมฤาษีไข่นะคะ เริ่ม หายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกด ย่อตัวลงขมิบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกคลาย สูดหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ครั้งที่สามเริ่มหายใจเข้าไปลึกๆกั้นลมหายใจขมิบกด นับหนึ่งสองสามสี่ ห้ากราบ นับ ถูสีถูมือ เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบระวัง แยก เริ่มถูอีกครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ ครั้งที่สามเริ่มถูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สะบัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสวัสดี